ตำนานทุเรียน มีตำนานหนึ่งเล่าว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังไม่มีใครรู้จักผลทุเรียน มีเศรษฐีใจบุญผู้หนึ่ง ชอบทำบุญตักบาตรทุกเช้าเป็นประจำ แต่เศรษฐีผู้นี้มีโรคประจำตัวที่รักษาไม่หาย คือที่มือเป็นโรคผิวหนัง มือเปื่อยจนถึงข้อมือ ปกติจะใช้คนในบ้านให้ช่วยนำของไปใส่บาตรพระ อยู่มาวันหนึ่ง บริวารในบ้านได้ลากลับบ้านกันหมด เหลือแต่เศรษฐีเฝ้าบ้านอยู่คนเดียว แต่เศรษฐีก็ยังมีศรัทธาแรงกล้า ต้องการใส่บาตรอยู่เช่นเดิม เมื่อพระมาบิณฑบาตหน้าบ้าน จึงนิมนต์พระและใส่บาตรด้วยตนเอง ขณะที่กำลังบรรจงนำของใส่บาตรพระ มือข้างที่เปื่อยจนใกล้ขาดอยู่แล้วนั้น ก็ได้หลุดลงไปในบาตรพระด้วย เมื่อพระท่านกลับวัดมาแล้ว ก็ได้นำมือของเศรษฐีไปฝังดินไว้ ต่อมามือของเศรษฐีที่ฝังดิน ก็ได้งอกออกมาเป็นต้นไม้ใหญ่ และมีผลอันแปลกประหลาด คือมีเปลือกตะปุ่มตะป่ำสีเขียวคล้ำเหมือนมือเศรษฐี และเมื่อผ่าออกดูก็มีเนื้อสีเหลืองนวล และมีรสชาติหวานมันอร่อย คงเป็นเพราะแรงศรัทธาของเศรษฐี ในการทำบุญตักบาตรทุกวันนี้เอง ต่อมาชาวบ้านก็เก็บผลไปกิน และเกิดติดใจ จึงนำไปขยายพันธุ์เพิ่ม พร้อมทั้งนำไปขายยังต่างบ้านต่างเมือง สุดท้าย ต่างก็เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้า ขอบคุณที่รับชม และฝากกดติดตาม ช่องตำนานปรัมปราด้วยนะคะ